นี่ครับเพิ่งกินข้าวเสร็จก็พ่วงหน่อยหากาแฟดื่ม นี่ครับ ก็ร้านกาแฟนี่ก็อยู่ในร้านข้าวมันไก่เหมือนกันนะขายทั้งข้าวมันไก่แล้วก็กาแฟ เดี๋ยวเป็นกาแฟเย็นนะพี่
น้องกินรสเข้มไหม
อ่ะเข้มหน่อยใส่น้ำตาลยัง
จะใส่น้ำตาลลงไปนิดเอ้ยนม
อ๋อ ว่าจะบอกว่าใส่น้ำตาลน้อยหน่อย
อ๋อ
นี่ครับ กาแฟนี้พื้นฐานแก้วละเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบห้าบาท
อ๋อสิบห้าบาท อ๋อมันมีสองแบบว่าใส่นมข้นก็ได้
ค่ะใส่นมข้น
อ๋อใส่นมข้นดีกว่า นี่ครับ
หวานน้อยนะ
อ๋อโออ๋อมันก็เมนูตามนี้เลยนะพี่ไข่
จ้ะจ้ะพี่จ้ะ
มีโกโก้ด้วยนมชมพู เดี๋ยวอนาคตก็จะค่อยๆเพิ่มเมนูนะพวกเครื่องดื่ม เครื่องดื่มนี่ก็ขายตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
กันค่ะ
อ๋อนี่ครับ ชามะนาวก็มีโอเลี้ยง โอ้ดูจากนี้โอ้เป็น ขวดใหญ่เลยนะก็อยากกล่อง ตอนอยู่หาดใหญ่นี่ขายพวกกาแฟด้วยไหม
ขายเหมือนกันค่ะ
อ๋อเคยขายมาเหมือนกัน
ขายทุกอย่าง
นี่ครับชาดำเย็นก็มี อ๋อไม่เคยเห็นมาก่อนสวยดี เขาเรียกเครื่องเครื่องอะไรพี่ตรงนั้น
เครื่องซีนค่ะ
อ๋อเครื่องซีนอ๋อ อืม
เผื่อถ้าลูกค้ายังไม่
อ๋อแก้วแก้วนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อสิบห้าบาทเอง อ๋อเดี๋ยวอันนี้ถ้าเสียบเราเลยได้ไหมเดี๋ยวลองชิมดู ว่าพี่เขาซีนไว้อย่างดี สำหรับปลากลับบ้านก็ได้นะ อ่านี่ครับแก้วนี้สิบห้าบาทกาแฟเย็น เดี๋ยวลองชิมดู นี่ครับได้มาแล้วครับกาแฟเย็นแก้วละ สิบห้าบาททุกเมนูเลยนะพี่
จ้ะ
อ๋อทุกเมนู อันนี้ใส่นมข้นจัง อ๋อ
โลยี่สิบบาท
อร่อยดีอร่อยดีเพราะรสกาแฟเข้มข้นมาก เพราะชอบแบบเข้มๆนี่ครับ ก็เครื่องดื่มชากาแฟก็ขายคู่กับข้าวมันไก่นะ นี่ครับก็มาซื้อกันได้อยู่ที่ร้านเดียวกัน กาแฟกาแฟเย็นของเจ๊น้อยนะครับอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่เจ๊น้อยอำเภอปากพนัง รสชาติเข้มข้นกว่าที่เคยกินมาอร่อยครับ นี่ครับ
จะทำตามปากลูกค้าลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ทำตาม
บางทีบางคนก็เข้มน้อยเข้มมากเนาะ
บางคนจะเอาจะเอานมใช่จะเอานมเยอะนมน้อยบอกได้เลย
อืม ก็มาซื้อกันได้ครับที่ร้านข้าวมันไก่เจ๊น้อย